เชื่อกันว่าปิดทองที่หัวใจพระนอนจะเปรียบเสมือนได้ปิดทองที่หัวใจพระพุทธเจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง หรือเรียกว่าวัดกลาง หรือเรียกว่าวัดพระนอนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปมหาวิหารพระนอนใหญ่กันค่ะทุกคน สถานที่จอดรถก็มีจำนวนมากนะคะ กว้างขวางดีค่ะ นี่ไง มหาวิหารพระนอนใหญ่ค่ะ หลังจากที่ขับรถเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นเลยค่ะ ตรงกลางมีระฆังใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลาง แล้วก็เดินมานะคะ ด้านข้าง นี่คือภายนอกนะคะ บริเวณภายนอก ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปค่ะ ก็จะมีให้บูชาดอกไม้ฝากรองเท้าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝากรองเท้ากันค่ะ จากนั้นก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้นมัสการตรงนี้ค่ะ นี่คือตรงที่ที่เราจุดเทียน
ว่า ก็เดิน
มีหลายจุดนะคะ ลองดูว่าเราจะจุดที่ไหน หลังจากที่เราจุดธูปเทียนไหว้พระข้างนอกเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเดินเข้าไปข้างในค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ
เดิน
เรียกกันสั้นๆง่ายๆนั่นก็คือวัดพระนอน เป็นที่ประดิษฐานสมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตรค่ะ พระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งความยาวขององค์พระนอนตั้งแต่ปลายเกศถึงพระบาท ยาว ห้าสิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร กว้าง เจ็ด เมตร นับว่าเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในปัจจุบัน และที่เป็นอันซีนคือภายในองค์พระนอนองค์ใหญ่นี้ข้างในแบ่งเป็นชั้นๆมีห้องปฏิบัติธรรม มีภาพเขียน นรกเทวดา ภาพประวัติพระพุทธเจ้า ข้อคิดปริศนาธรรมต่างๆ และที่เป็นที่สุด คือการที่เราได้มาปิดทองหัวใจพระที่วัดพระนอนกันนะคะจากที่เราเดินเข้าประตูเข้ามาในโบสถ์นะคะ ก็ให้ออกซ้ายตามพระเกศนะคะ ก็วนมาทางนี้เห็นไหม ทางไปปิดทองหัวใจพระนอนค่ะ เรากำลังจะลงไป ซึ่งพระนอนของเราเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ มาที่วัดนี้ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งใจมาปิดทองหัวใจพระกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้นสี่ นี่คือกำลังขึ้นชั้นสี่ค่ะ เดินบันไดขึ้นมา ก็จะพบกับหัวใจพระนอนค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ปิดทองพระหัวใจของพระนอนเพื่อเป็นสิริมงคล
นี่แหละค่ะ หัวใจ ของพระนอนนะคะทุกคน
ในหัวใจพระนอนนั้นบรรจุเพชรนิลจินดา น้ำพันจันทร์และทองคำ
เดินขึ้นมาที่ชั้นสี่
ซึ่งสื่อความหมายว่าถึงความแข็งแกร่งและศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะปิดทองที่หัวใจกันนะคะ
ดีใจมากเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองก่อนหน้านี้เคยเข้ามาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รู้ความหมายอะไร
ทำบุญ หัวใจพระนอน
ก็เลยต้องกลับมาเป็นครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ได้ปิดทองไปที่หัวใจของพระนอนกันนะคะ เพื่อความสิริมงคล แก่ตัวเราและแก่ครอบครัวของเรานะคะ จังหวะดีมากๆค่ะ โชคดีมากเลย ตอนที่เราไปอะค่ะ มีเราคนเดียว <laughs> คุณแม่ก็ปิดทองได้อย่างไม่ต้องเร่งรีบ ปกติจะต้องต่อคิวรอคิวนะคะ
เอาละค่ะ เราก็ได้ปิดทองที่หัวใจของพระนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะนำมาฝาก ดีใจมากเลยค่ะ มีโอกาส น่าจะเป็นครั้งที่สองที่เคยมาค่ะ อืม แต่ก็นี้ดูจากการรีวิว ดูจากมีหลายๆบางช่องเข้ามาทำนะคะ แล้วก็เอ้ย เรายังไม่เคยขึ้นมาขออธิษฐานอะไรค่ะ ก็มีโอกาสเราก็ได้เข้ามา เดินขึ้นมาชั้นสี่ นี่คือหัวใจของพระนอนนะคะทุกคน พระก็มีหัวใจนะคะ
ก่อนกลับคุณแม่ขอทำบุญนิดนึงค่ะ มากน้อยไม่สำคัญอยู่ที่การให้การทานบริสุทธิ์นะคะ
เอาละค่ะ เราก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย <sighs> ดีใจมีโอกาสได้เข้ามา ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้กับ Theedanesan ทุกๆช่องทางด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย